ใช่ค่ะรถคันแรกเลย
รถคันแรกเลยทำไมถึงแบบเลือกเป็นรุ่นนี้คะ
ใช่ใช่ใช่ จริงๆก็คิดว่าเขาเรียกว่าอะไรเราเน้นการใช้งานเนาะแล้วก็แบบเราผ่อนสบายด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็มองถึงการใช้งานแล้วก็
ใช่ใช่
ไปการผ่อนนะคะ ก็คือผ่อนแบบโอเคเราไม่หนักมากใช่
แล้วก็ตัวเล็กขับง่ายด้วย
ลูกค้าตัวเล็กค่ะแล้วคือทางบ้านลูกค้าคือตัวเล็กหมดงงมากค่ะเซลดูตัวใหญ่ไปเลยใหญ่ไปอีกนะคะ
<laughs>
แล้วคือบ้านลูกสาวสวยทุกคนจริงๆเดี๋ยวเรามาดูตอนรถสวนกัน เดี๋ยว โอ้โหลูกค้าดูสิดูสิอ่ะไปดูสิจะให้ดูนะคะ โอ้โห บอกเลยอ่ะดูค่ะดูระหว่างช่องที่เราจอดสิเห็นไหมแต่ไม่ต้องห่วงนะใครที่กำลังแบบมีปัญหาในแบบพื้นที่จอดรถเนาะเพราะเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยการจะซื้อรถก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับการลังเลในการที่จอดนะคะ เราไม่ต้องห่วงว่าปัญหานี้ลูกค้าจะหมดไปเพราะรถเรานะคะ จอดง่ายค่ะคล่องตัวเอาตัวรอดได้ไม่ว่าจะเป็นทางซิกแซกยังไงก็เอาตัว วันนี้ค่ะอ่ะถึงบ้านลูกค้าพอดีเลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราลูกค้าเราทางขึ้นบ้านเราจะเอาน้อง Celerio มาขึ้นกันนะคะ ว่าขึ้นได้ไหมจอดได้ไหม บอกเลยว่าไม่ใช่ปัญหา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถอยมาจอดตรงนี้ก็ได้ค่ะ
ได้ค่ะ หรือให้เอาขึ้นให้เลยไหมคะโอเค
ได้นะ
<laughs> ได้จ้ะระวังรถน้องเข้า ได้ค่ะ ได้ค่ะได้ เดี๋ยวขึ้นได้ค่ะ ใช่รถเล็กค่ะไม่ต้องห่วง <laughs> อันนี้จะเป็นตัวเซ็นเซอร์ถ้าแบบระยะไกลเนี่ยเซ็นเซอร์ก็จะดังค่ะ สวยไหมคุณพ่อ <laughs> คุณแม่สวยไหมคะแม่สวัสดีค่ะ <laughs> เอาเสา ได้ไหม แต่ขับง่ายค่ะนี่คุณโฟมขับได้ยังคะ
เคยแบบยังไม่เคยออกถนนใช่
อ๋อ อันนี้แพ็คคืนวิทยุตัวเก่าให้นะคะ เพราะว่าเราเปลี่ยนจอ
ได้
เผื่อแบบว่าอยากแบบให้คันอื่นใช้หรืออะไรเงี้ย
เออขอบคุณมากเลยค่ะ
นะคะ โอเคอ่ะเดี๋ยวแพ็คเอกสารก่อน เดี๋ยวก็ได้ <laughs> เดี๋ยวแพ้เอาเอกสารให้โอ้ นะเนี่ย บอกเลยว่าเขาแมวนะ อ่ะเปิดรถ
ตอนแรกก็ถามบอกที่บ้านว่าเนี่ยดูรถแล้วพี่สาวถามไปดูที่ไหนไปดูที่โชว์รูมไหมอ๋อเปล่าเลยก็คุย
<laughs> ดูที่ YouTube
<laughs> ดูที่ยูทูบใช่แต่ก็เคยเห็นตัวจริงอยู่นะว่าคนที่ขับตามถนนอะไรอย่างเงี้ยใช่
อ๋อ แต่เห็นเยอะเหมือนกันนะคะข้างแพร
ใช่สีสวย
ด้วยทำไมเขาถึงซื้อรุ่นนี้กันเพราะว่าซอยแบบ รุ้น แต่ไม่ต้องห่วงค่ะรถเราแบบเลขข้องตรงข้องตัวรถสวนมาก็ไม่ใช่ปัญหา โอเค อ๋อโอเคค่ะลอง เฮงเฮงร่ำรวยค่ะโอเคอันนี้จะเป็นตัวกล้องนะคะด้านหลังที่แพรบอกว่าถ้าเราใส่เกียร์ตัวนี้จะเป็นตัวกล้องนะคะนี่เป็นเซ็นเซอร์2จุดที่เราติดตั้งเพิ่มนะคะ
โอเคค่ะ
ด้านหลังนะคะทุกครั้งที่ปิดประตูต้องปิดให้แน่นนะคะเพราะว่าถ้าปิดไม่แน่นอย่างเงี้ยทำให้แบตเตอรี่รถมันหมด ใช่อ่ะแต่คุณพ่อเปิดยังไงเก่งมากคุณพ่อคะร้อนนะคะไม้ค้ำอยู่ฝั่งนู้นจ้ะ โอเคค่ะได้ไหมคะ
อันนี้ป่ะฮะ
จ้ะ ได้ไหมคะโอเคก็จะประมาณนี้หลักๆแล้วนะคะเราก็เพราะว่าถ้าเราเข้าศูนย์เนี้ยทางศูนย์เนี่ยเขาจะเช็คให้เราอยู่แล้วพวกตัวแบตเตอรี่ต่างๆนะคะที่มันจำเป็นแต่เบื้องต้นที่ลูกค้าเช็คจะเป็นตัวในส่วนของน้ำยาเช็ดกระจกอะค่ะ น้องขออนุญาตติดไมค์นะคะโอเค
ได้ได้ค่ะ
แป๊บนึงนะคะ
คุณอายินให้กำลังใจเหรอ
กำลังมันก็จะหนาแน่นนะคะเอายัง
<laughs> ได้ไหม
สวัสดีค่ะพบกับเซลลแพรซูซูกิ APY นะคะก็วันนี้ก็มาส่งมอบให้กับคุณโฟมนะคะเจ้าของรถนะคะหลายๆท่านอาจจะเห็นแล้วแพรทำรีวิวมาแล้วแหละตอนเข้ามานะคะเป็นน้อง
นี่ค่ะ ใช่ใช่
Celerio คันสีขาวนะคะงั้นถามคุณโฟมก่อนว่าอันนี้รถคันแรกหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะรถคันแรกเลย
รถคันแรกเลยทำไมถึงแบบเลือกเป็นรุ่นนี้คะ
ใช่ใช่ใช่ จริงๆก็คิดว่าเขาเรียกว่าอะไรเราเน้นการใช้งานเนาะแล้วก็แบบเราผ่อนสบายด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็มองถึงการใช้งานแล้วก็
ใช่ใช่
ไปการผ่อนนะคะก็คือผ่อนแบบโอเคเราไม่หนักมากใช่
แล้วก็ตัวเล็กขับง่ายด้วย
ลูกค้าตัวเล็กค่ะแล้วคือทางบ้านลูกค้าคือตัวเล็กหมดงงมากค่ะเซลล์ดูตัวใหญ่ไปเลยใหญ่ไปอีกนะคะแล้วคือบ้านลูกสาวสวยทุกคนจริงๆการันตีเลยนะคะอ่ะแล้วทำไมแบบว่าอันนี้คือเป็นรถคันแรก
อืม
มือใหม่ด้วยใช่ไหมคะมือใหม่ขับเลย
ใช่ <laughs> มือใหม่เลย
ก็คือคันนี้แหละฉันขับได้แน่นอน
ใช่จริงๆก็แบบว่าขอบคุณคุณแพรวเนาะตั้งแต่เหมือนแบบว่าติดต่อกันใช่ไหมก็คือเดินเรื่องเร็วมากแล้วก็แบบคุณแพรวก็ใส่ใจเนาะแบบเวลาที่แบบเออลูกค้าอยากผ่อนแบบไหนอยากได้รถสีอะไรหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แบบเดินเรื่องเร็วมากอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ขอบคุณค่ะ ค่ะ ใช่เพราะว่าจำได้ว่าขนาดคุณโฟมคือพิมพ์มาแบบตืดๆเล่าหมดเลยว่าชื่อนี้นะคะมีแบบอย่างนี้อย่างนี้เครดิตอย่างนี้อย่างนี้ประมาณไหนแล้วก็นั่งมานั่งวิเค่ราะห์คุยลูกค้าแพรก็จะบอกลูกค้าตรงๆว่าอันนี้มันไม่
<laughs> ใช อื ม
work เราสำหรับเคสลูกค้าอะไรเงี้ยเลยเป็นอีกอันนึงโปรนึงรู้สึกว่าแบบโอเค
ใช่
happy อ่ะโปรนี้ดีกว่าแล้วก็ไฟแนนซ์ก็
ใช่เพราะว่าแบบเราก็แบบยังไม่มั่นใจเนาะคันแรกว่าแบบออกไฟแนนซ์ยากไหมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็แบบปรึกษาเลย
เพราะว่าอันนี้บอกเลยว่า ก้อนแรกก็คือจะภาระไม่ใช่นี่ก็แรกไม่ใช่แรงผลักดันก้อนแรกใช่ไหมคะ
<laughs> ใช่ ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
เป็นแรงผลักดันก้อนแรกของลูกค้านะคะในการทำงาน่ก็จะแบบจะฮึกเหิมมากขึ้นเท่าไหร่แล้วรู้สึกว่าอยากขี้เกียจจังเลยไม่ได้
ใช ใช่
มาแล้วฉันต้องอาบน้ำแต่งตัวแล้วต้องไปแล้ว
ใช่ เป็นแรงผลักดันเลยพูดถูกใช่
เป็นแรงผลักดันนะคะ นี่เห็นไหมใครที่แบบว่าอยากได้แรงผลักดันในการทำงานนะแบบคุณโฟมเนี่ยแนะนำเลยนะคะสำหรับน้อง Celerio นะคะคันเล็กน่ารักจอดง่ายเพราะว่าแพลขับมาเนี่ยดูเลยว่าอ๋อเข้าใจเหตุผลที่เลือกแล้วใช่ไหมคะว่า
อืม
คือแบบเสียแต่ไม่ต้องห่วงค่ะแพลขับมาคือเอาตัวรอดได้หายห่วงเลยรถจะ
ใช่ อืม
เขาเรียกว่าสวนกันมาเงี้ยก็ไม่ต้องห่วงจะ
อืม
ขับลงขับหลบตามซอยเงี้ยมั่นใจได้เลยแล้วทางขึ้นบ้านลูกค้าเนี่ยก็คือเป็นซอยปรับเซียนเช่นกันแต่เชเราก็เอาอยู่นะคะจอดง่ายแล้วก็คุณโฟมไม่ต้องห่วงเนาะในการส่วนของการค่าดูแลรักษาบำรุงอะไรอย่างเงี้ยก็คือถูกแล้วก็ดูแลรักษาง่ายเพราะว่าเขาไม่ซับซ้อนเหมาะกับมือใหม่มากๆนะคะแล้วบ้านนี้คือสาวๆก็คือแบบหัดขับกันได้เลยนะคะคล่องตัวแน่ๆนอนนะคะ
อืม ใช่ ค่ะ
ตอนแรกมีความกังวลอะไรไหมแบบว่าในการที่แบบ
อืม
จะซื้อรถหรือใครที่แบบกำลังแบบอันนี้เพิ่งจบหรือว่าไงใช่ไหมคะ
อันนี้จบมาหลายปีแล้วค่ะอันนี้เพิ่ง30ไปเมื่อต้นเดือน
อุ๊ย หน้าออเวอร์นะคะโอนออซะอีกนะคะ หน้าออ่ะลูกค้าก็คือแล้วก็เลยรู้สึกว่าเอองั้นก็ถึงเวลาแล้วที่เราแบบ
<laughs> อืม ใช่ใช่อืม
จะต้องมีรถสักคันแล้วใช่ไหมคะก็เลยรู้สึกว่าอันนี้มีแผนจะใช้ในการ
อืมไปใช่ก็จริงๆก็เน้นขับในเมืองเนาะอะไรอย่างเงี้ยใกล้ๆเพราะว่าจริงๆถ้าไปทำงานก็จะไปอยู่บ้านอีกที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยใช่แถวเพชรเกษมก็จะแบบ
ทำงาน อ๋ออยู่หลังหนึ่ง อืม
เน้นทำงานขับในเมืองอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช
อื ม่ค่ะอ่ะถามอีกหนึ่งกระแสถ้าแล้วมีแบบว่าอย่างคุณโฟมเป็นคนรุ่นใหม่มีเราตอนเนี้ยรถไฟฟ้ามาแรงมามีแบบ
อืม
เฮ้ยเราจะแบบเอารถไฟฟ้าดีกว่าเพราะคุณก็ยังแบบเป็นวัยรุ่นอยู่มีแบบมีเจนใหม่แบบเฮ้ยกระแสเนี้ยมันกำลังมาทำไม
อืม อ่าใช่จริงๆก็เคยคิดเหมือนกันว่าแบบสนใจรถไฟฟ้าเนอะแต่ว่าคือจริงๆอ่ะคิดว่าถ้ารถไฟฟ้าคือถ้าเราก็ดูงบประมาณของตัวเองด้วยเนอะถ้าเหมือนแบบถ้าเราโอเคกับแบบงบที่แบบคือถ้ามันดีถ้าแบบเราจะซื้อแบบดีเลยอย่างเงี้ยคือรถไฟฟ้าก็จะราคาที่สูงหน่อยใช่แต่ว่าอันนี้ก็คือตอนแรกคือคิดไว้ด้วยว่าอยากได้รถมือสองอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคือประเด็นคือถ้าเราไม่รู้ว่าถ้าซื้อรถมือสองเงี้ยคือเราต้องมาซ่อมอีกเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ใช่ใช่
อืมอืมอืม สูงขึ้น อืม ใช่ เราก็ไม่รู้ว่ามือสองเนี่ยมันมือหนึ่งเนี่ยเอาแบบเอารถไปทำอะไรมาบ้างอันนี้คืออย่างน้อยก็คือถ้ามีปัญหาอะไรหนึ่งศูนย์เขารับประกันสองถ้ามีปัญหาคือมันมาจากเราเรารู้สึกว่าเออเรา
ใช่ใช่ อืม ใช่ อืม
happy กว่า
ใช่ใช่
เราไม่ต้องมาน้อยนะเพราะเสียเงินอ่ะไม่ว่าจะเป็นรถมือสองหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็คือเป็นเงินก้อนหนึ่งแล้วถึงไม่เยอะแต่
อืม
มันก็คือเงินที่เราถ้าสมมติว่าเราซื้อรถมาสักคันหนึ่งแล้วอะเราลูกค้าบอกเป็นรถคันแรกถ้าเรามาซื้อมาแล้วมันพังมันซ่อมอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเงินที่เราเสียไปอ่ะมันก็ทำให้ลูกค้าน้อยนะก็เลยตัดสิน่ใจรุ่นนี้เลย
อืม ใช่ ใช ใช่ค่ะอันนี้ก็แบบอุ่นใจเนอะเพราะว่าเหมือนแบบตอนแรกก็ดูของซูซูกิอยู่หลายเจ้าใช่ไหม
อืมค่ะ
แล้วก็จะมีเซลล์หลายคนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แต่จริงๆก็คือดูรีวิวคุณแพรวแล้วก็รู้สึกว่าแบบคุณแพรวก็
อืมขอบคุณนะ <laughs> อ้าว
happy <laughs> กับการที่แบบเรา
happy มากเลยค่ะตอนเนี้ย
รีวิวรถอะไรอย่างเงี้ยเนอะใช่ไหมแล้วก็
อ๋อค่ะค่ะ happy ค่ะ happy มากคุณโฟ
ใช่แล้วก็เหมือนแบบว่าเต็มแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะใส่ใจ
อืมขอบคุณค่ะ
ใส่ใจในการที่แบบเอ้ยดูแลเราว่าเหมือนแบบเออเราอยากได้แบบไหนหรือว่ามันแบบผ่อนแบบนี้ดีไหมหรือว่าแบบนู่นนี่นั่นก็แนะนำอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
ค่ะ อืม ก็เลยจบที่เซลลแพลวนะคะอืมขอบคุณมากๆเลยนะคะวันนี้ขอบคุณคุณโฟมมากๆเลยนะคะที่
ใช่ <laughs> ค่ะขอบคุณเลย
สนับเออนั้นเออเขาเรียกว่าอะไรอุดหนุนแพลวนะคะให้แพลวช่วยดูแลรถคันแรกนะแล้วก็
อืม อืม
ขอดูแลกันไปตลอดไปนะคะมีปัญหาอะไรก็ติดต่อแพลวได้เลยนะคะขอให้พรให้รถคันนี้นะคะ
ได้เออขอบคุณมากค่ะ
ผลจากความสุขความเจริญที่ลูกค้านะคะมีเงินมีทองเข้ามาเยอะๆนะคะแบบเฮงๆปังๆเดินทางไปไหนก็ปลอดภัยทุกเส้นทางนะคะขอบคุณคุณโฟมมากเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณเช่นกันค่ะ